ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะจะสุกควัน
ได้กินได้กินปีนไปถึงกัน
โอ้
ปีนไปถึงกันได้กิน
ไฟไหม้ค่ะ ย่างแป๊บเดียวไฟไหม้เลยค่ะ โอเคมันจะไหม้ไหมคะเนี่ยโอ้ยย่า ย่า ย่า นี่นะคะเป็นปิกนิกเล็กๆนะคะดู location สวยมาก สวัสดีค่ะลูกพีช Channel นะคะวันนี้นะคะป้าเขื่อนจะพาพีชนะคะไปแอ๊บปลาดุกที่เราได้เมื่อคืนใช่ไหมคะป้าเขื่อน <laughs> จับทุลักทุเลมากไหนๆก็ได้มาแล้วนะคะเราต้องไปแอ๊บนะคะและวันนี้พิเศษมากเราจะไม่แอ๊บกินที่บ้านเนาะเพราะว่าเราจะไปแอ๊บ ปลาดุกที่กลางสวนลำไยนั่นเองเป็นสวนลำไยของใครคะ
ของย่า
ของย่านะคะของคุณย่าคุณย่าก็เตรียมครัวเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะกะจะไปย่างกันในนาเราไปกินข้าวกันที่นู่นเนาะป้าเขื่อนเนาะมันเป็นสวนใช่ไหมคะ เป็นกลางสวนลำไยนี่วันนี้พิเศษมากนะคะเพราะว่าปลาดุกที่ป้าเขื่อนกับพีทได้มานะคะ เราจะไปแอบกันในวันนี้ดูซิว่ามันจะอร่อยไหมใครเป็นคนตำเครื่องคะวันนี้ คุณย่าใช่ไหมคะวันนี้ป้าเขื่อนแต่งตัวสวยมากเลยค่ะเหมาะกับการเป็นแม่ครัวไหมคะเนี่ย <laughs> คือที่สวนลำไยคุณย่าเนี่ยคือมันเห็นวิวข้างหลังสวยมากเลยเนาะป้าเขื่อนเนาะค่ะมันเห็นวิวข้างหลังสวยมากแล้วก็จะมีเถียงนาอยู่กลางสวนพอดีเลยอะพีทเห็น location แล้วก็อยากจะไปทำกับข้าวมากเดี๋ยววันนี้เราจะไปแอ๊บปลาดุกกันที่กลางสวนลำไยไปกันค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็มาถึงที่สวนของคุณย่าแล้วนะคะกับป้าเขื่อนคุณย่ากับป้าเขื่อนก็ร่วมมือกันดีมากเลยนะคะ ขนครัวลงนะคะนี่นะคะคือสวนของคุณย่าดูที่พีทบอกนะคะคือกลางสวนลำไยจริงๆเลยเห็นไหมคะ พีทชอบสวนคุณย่าตรงที่แบบว่าล้อมรอบภูเขาอะค่ะ คุณย่าปลูกลำไยเนาะคุณย่าเนาะ ลำไยตอนนี้เขาก็กำลัง ปรับที่กันอยู่นะคะนี่นะคะโอ้โหสวยมาก อยากจะบอกว่าตรงนี้สวยมากๆแล้วก็ตรงนี้คือเขาเผาถ่านนะคะก็เอา ต้นลำไยนั่นเองนะคะมาเผาเป็นถ่าน สวยมากเลยค่ะพี่ๆค่ะดูสิคะ ฟินมากเลยค่ะ ได้มาทำแอปปลากลางสวนลำไยของคุณย่าต้องขอบคุณคุณย่าจริงๆนะคะที่เอื้ออำนวยสถานที่ให้พีทนะคะได้มาถ่ายที่นี่ตอนนี้นะคะคุณย่าก็เป็นคนดังของพีทอีกเช่นเคยนะคะคุณย่ากำลังดังไฟอยู่นะคะ ท่ามกลางสวนลำไยเลยเนาะคุณย่าเนาะ
อะไร
เนี่ยเราจะกินกันท่ามกลางตรงนี้เลย ที่ไหนก็ยาว
ก็มีแหละ
โคตรสวยเลยอะต้องให้สวยขนาดอะ อันนี้เราคือเจ้างามขนาด แค่ปลาดุกแค่2ตัวนะคะต้อง <laughs> มาแอบกันถึงกลางสวนลำไยกันเลยทีเดียวค่ะป้าเขื่อนคะ แค่ปลาดุกแค่2ตัวเราต้องพากันมาแอบถึงกลางสวนลำไยเลยค่ะ <laughs> เพราะมันมีความหมายกับเรามาก <laughs> มันจับยากมากนะคะอยากให้พี่เห็น location ที่นี่มันสวยจริงๆอยากจะอยู่เมืองสวรรค์เลยค่ะแล้วก็มีนางฟ้า2คน <laughs> สวยมาก คือมีความสุขที่ทุกครั้งนะคะที่พีชมาคือป้าเขื่อนกับคุณย่าเนี่ยจะต้อนรับพีชอย่างดีทุกครั้งเลยนะคะ ไม่มีครั้งไหนนะคะ ที่เขาแบบปฏิเสธการต้อนรับพีชนะคะ พอต้อนรับ แบบ ให้พีชมาเที่ยวไม่พอนะคะก็ยังหา location สวยๆแบบนี้ให้พีชถ่ายคลิปอีก ให้เผยแพร่ให้พี่ๆด้วยนะคะ
ก็ฝังอะไรแต่เจ้าเราบอกให้เตรียม
นี่นะคะ
เล็กผมได้เอามาเย็นอ่ะ
ก็ในกระติกนี่คืออะไรเอ่ยอ๋อน้ำแข็ง แล้วก็เราเตรียมครัวกันมานี่ อันนี้ปลาใช่ไหมคะคุณย่า
นี่เลยน่ะ เป็นสมัยเลย
อ๋อคุณย่าเตรียมเครื่องให้เราเรียบร้อยแล้วป้าเขื่อน นี่ นี่ สุดยอด คุณย่าตำเครื่องเรียบร้อยเหลือแค่แอป เดี๋ยวป้าเขื่อนจะเอาใส่ใบตองนะคะแอปนะคะนี่นะคะป้าเขื่อนก็เอาปลานะคะ ใส่ไปในใบตอง อันนี้ใบอย่างเจ้าป้าเขื่อนเนี่ย
เบคามิน
ใบขมิ้นนะคะ จะทำให้ปลาเราหอมมากขึ้น ใช่ โอ้สวยมากเลยค่ะป้าเขื่อนที่นี่
ใช่นะเธอกับรถไถคนไถสวนหักคนนะ
มุมนี้ รถไถมาไถสวนนะป้า <laughs> ย่าว่าให้ถ่ายรถไถด้วยนะคะ เข้ามาไถสวนให้คุณย่านะคะ วันนี้มันทำให้ สวนคุณย่านั้นโล่งไปเลย <laughs> เหมาะแก่การมาทำกับข้าวแบบนี้นะคะ เป็นปิกนิกเล็ก ๆ นะคะ ดู location สวยมาก ห่อแล้วนะคะ ห่อแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปแอปกันนะคะห่อเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ป้าเขื่อนนะคะ เอาแอปนี้ไปแอปนะป้าเขื่อนนะ คุณย่าดีมากเลยนะคะตำเครื่องให้พีชเรียบร้อยเลยเร็วมากนะคะ นี่เราห่อแกงมาด้วย อันนี้แกงของคุณย่าแกงอย่างเจ้าย่า
แกงหยอดแบบฟักเกี้ยว
ยอดฟักแก้ว วันนี้เรามีตากล้องกิตติมศักดิ์อีกแล้วนะคะคือคุณย่านั่นเอง ก็ห่อข้าว
สมัครเล่น
ค่ะ
สมัครเล่น
เล่นดีกว่า
มือสมัครเล่นค่ะ คุณย่าบอก คุณย่ากลัวพีชหิวข้าวนะคะห่อข้าวมาให้ด้วย
กลัวพี่จะผอม
กลัวพีชจะผอมค่ะ แล้วก็ไส้กรอกเอาไส้กรอกมาย่างก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราเสียบไม้ย่าง
ไส้เฮาแต่คืนนี่ไหน
นี่ข้างหลังไส้ ก็มีน้ำจิ้มนะคะ
มาเอานั่นมากันอะ
อะไรเจ้า แองก็ เรียกเนี่ย
กัดอะ
เดี๋ยวเราต้องไปหาตัดไอ ยังก็ เป็นห้องว่าอย่างนะอย่า
เข็มกัด
เข็มกัด
ไม่กัด
ไม่กัด จะเอาไหนกัด เอานี่ดีกว่ามาได้ก็
ไม่จิ้มฟันดีกว่า
ไม่จิ้มฟัน มันต้องหาไม้แถวนี้
ยิ้มได้มาระหว่างนะแตะก็ได้
หาไม้อย่างเดียวป่ะคะ
ไว้อีกก่อน
เดี๋ยวเราจะไปหา เอาเก้าลำไยนั่นดีกว่า
เดี๋ยว
นี่นะคะ แกงฟักแก้วจากหลังบ้านคุณย่านั่นเองนะคะ นี่นะคะน่ากินมาก คุณย่าทำไว้เมื่อไหร่คะเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ทำตะกี้นี่
ทำตะกี้นี่นะคะใส่อากาปลาแห้งด้วยนะคะ เนี่ยน่ากินมากดูสิพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ
อ๋อ อืม
พระอาทิตย์จะตกดินแล้วเดี๋ยวรอให้ถ่านมันมีก่อนเนาะย่าเนาะเดี๋ยวป้าเขื่อนกำลังไปหาเข็มกัดมาแล้วเดี๋ยว สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราแอบปลากันค่ะในกลางถ้ำสวนลำไยเลยนะปิกนิกค่ะปิกนิก ที่นี่เป็นเถียงของคุณย่านะคะที่เขาเผาถ่านอ้าวป้าเขื่อนมาเผาถ่านเหรอคะ <laughs> คุณย่าบอกว่าให้มาดูว่าป้าเขื่อนมาเผาถ่านหรือเปล่า นี่นะคะที่เขาเผาเป็น
เนี่ย อย่าง
ไม้ลำไยเหรอคะ
เนี่ยที่กองตรงเนี้ย
อ๋อที่กองตรงนี้แล้วก็มาเผาเป็นถ่านนะคะ หนูตกใจหมดเลยนึกว่าป้าเขื่อนมาเผาถ่านอยู่ <laughs> ก็คือเป็นการแปรรูปจากไม้ลำไยนั่นเองนะคะเป็นกองเลย
มีดเขามีก่อนมีดมีเหรอ
มีด
เอามีดมาเหรอ เออเห็น
เผาในถังนี้เลยนะคะ
เตรียมครัวตั้งแต่ตอนละ
<laughs> อู้สวยมากเลยค่ะป้าเขื่อน
มีดมีเหรอ
นี่ควันนี้สวยมาก อันนี้นะคะคือแอปปลาของเราป้าเขื่อนนะคะไปเอาไม้มาแล้วโอ้โหโคตรเท่เลยค่ะ คุณย่าเท่มากเลยค่ะ โอ้ป้าเขื่อนเข้าใจใช้ไม้นะคะเพราะว่าเราไม่มีตองนะย่าเนาะเรามีตองมาเนี่ยมันก็เลยต้องใจอีนะเจ้าโอ้โห ฟินมากนะคะกินท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้เลย พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะเดี๋ยวรอป้าเขื่อนก่อนนะคะ นี่นะคะคือไม้แอปปลาดุกของป้าเขื่อนนั่นเองนะคะอลังการมากป้าเขื่อนไปซ่อนไหนมาเจ้าเนี่ย
เสร็จไหมแถวนั้น
เศษไม้โหโคตรเท่เลยค่ะคือสมแล้วนะคะที่เป็นคุณครูนะคะ <laughs> ที่สามารถดัดแปลงได้ขนาดนี้หนูชอบมากเลยดูสิโอ้โหตอนแรกอะมันไม่มีไอ้ตองนะคะมากลัดที่นี่นะคะแล้วหนูเห็นว่าป้าเขื่อนไปเอาไม้มาหนูก็คิดว่าป้าเขื่อนอะจะผ่าซี่ไม้แล้วก็มามัดที่ไหนได้ดูเท่มาก มันจะเป็นแอปไหมคะป้าเขื่อน หรือมันจะเป็นปิ้งไปแล้วคะ ก็ปิ้งตรงนี้ได้เลยนะคะ บรรยากาศโคตรฟินเลยนะคะ เราแอปปลาดุกกันในกลางสวนลำไยเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วนะคะคุณย่าไปเอาอะไรมาคะ อ๋อคุณย่าไปเอาน้ำ เท่มากเลยนะคะเนี่ย แต่คือมันพลิกง่ายนะคะ
ระวังโล่ลงไประวังดีๆด้วยเด้อ
จะน่าจะประมาณชั่วโมงนึงก็ย่าเนี่ย ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะจะสุก
ชั่วโมงได้กิน
ควัน
ปิดเรื่องกำมันเนี่ยปิดเรื่องกำได้ยังไม่กิน
โอ้ ย่า
ปิดเรื่องกำ
ไฟไหม้ค่ะ
นั่นก็
ย่างแป๊บเดียวไฟไหม้เลยค่ะ
กำอยู่ฮะเลย
เอาต้องจับตลอดเวลาเหรอคะคุณย่า
จับอยู่ฮะ
อ๋อต้องจับอย่างนี้นะคะไม่งั้นไหม้นะคะ อ่ะเอาอังไฟไว้ก็ได้นะคะ
อืม
เดี๋ยวก็อุ้ยเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันตรงนี้รอปลาดุก สุกหรือว่าปลาดุกไหม้ค่ะมันจะไม่ไหม้ใช่ไหมคะป้าเขื่อน <laughs> มันจะไม่ไหม้นะคะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันเนาะปิกนิกระหว่างที่รอนะคะ ตอนนี้นะคะแอปเราจะไหม้แล้วค่ะ <laughs> คุณย่าบอกว่าเร็วๆจะไหม้แล้วโอ้โห
เดี๋ยวละ
โอ้ย่า ย่า โอเคมันจะไหม้ไหมคะเนี่ยโอ้ยย่า
เอาออกก่อนวางลงวางลง
ย่า ย่า
เอาลงก่อน เอา
แอปเรานะคะ ป้าเขื่อนไปนู่นแล้วอ่ะ <laughs> ป้าเขื่อนแอปเราไหม้แล้วค่ะป้าเขื่อนไปเอาไม้อะไรมาคะ
เสียบ
ไส้กรอกอ๋อไปหาไม้ไส้กรอกมานั่นเองนะคะ
ต้องเลื่อนมาก่อนในการบอกเลื่อนเราแตะมาเนาะ
ค่ะใช่ค่ะเราต้องวางบนแครงอะค่ะ
เราเตรียมมาง่ายก็
แต่ว่าหนูว่ามันเท่ดีนะย่า
วางฮะวางบนฮะฝั่งนี้ตัว
นี่ก็จะ
ฮะมันเป็นเนี้ย
แป๊บเดียวนี่คุณครูเขื่อนไปเอาไม้เสียบไส้กรอกมาแล้วนะคะไส้กรอกเล็กมากแต่ว่า ไม้อลังการอีกแล้วค่ะป้าเขื่อน ให้ป้าเขื่อนเสียบไส้กรอกเราจะย่างไส้กรอกกินกันด้วยนะคะ โอ้ยผ้าที่ข้างหลังตกตอนนี้ลุงเลื่อนก็มาแล้วนะคะลุงเลื่อนเป็นคนช่วยชีวิตของแอปปลาเราไว้ค่ะ <laughs> ไม่อย่างนั้นก็คงไหม้ไปแล้วนะคะแลุงเลื่อนเอาแครงมาย่างแล้วนะคะนี่ไส้กรอกก็จะได้ย่างด้วย มีถ่านพอดีแล้วค่ะลุงเลื่อนมาได้ตรงเวลามากเลย เวลาเป๊ะพอดีพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลยค่ะ
ว่าหลัวมา
เริ่มมืดละ
มาจ่ายอ่ะ
เดี๋ยวเราก็รอแอปปลาเราอีกแป๊บเดียวสักแป๊บก็สุกแล้วมั้งคะคุณย่า ประมาณชั่วโมงเหรอคะป้าเขื่อน
ไม่ถึงจะได้เดี๋ยวก็สุกแล้ว
เดี๋ยวก็สุกแล้วนะคะเพราะว่า
สู้ไปจะนอกแล้วเหรอ
มันไหม้มาก่อนอยู่แล้วนะคะอุ้ยมันหอมมากป้าเขื่อน กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอแอปปลาเราสุกแล้วเดี๋ยวเรานั่งกินข้าวกันตรงนี้นะคะอันนี้นะคะก็คือยำหน่อใส่น้ำปูนั่นเองใช่ไหมคะป้าเขื่อนฝีมือใครคะ
ใช่
ฝีมือลุงเลื่อนนั่นเองนะคะโอ้ย ลุงเลื่อนไปหาหน่อที่ไหนมาคะ
ในห้วยเดี๋ยวไปตะวานะ
แต่อ๋อที่เราไปเมื่อวานนะคะแล้วลุงเลื่อนเป็นคนทำเองเลยอร่อยมากหนูนึกว่าป้าเขื่อนทำ ที่ไหนได้ลุงเลื่อนทำนะคะ
ถ้าเกิดมัวแต่มาอัดคลิป
ต้มเอ็มยำเอ็ม
อ๋อป้าเขื่อนมัวอัดคลิปก็เลยไม่ได้ทำนะคะปกติใครเป็นคนทำกับข้าวคะ
ลง
อ๋อ <laughs> ตอบแบบไม่ต้องคิดอ่ะป้าเขื่อนกำลังคิดอยู่ลุงเลื่อนตอบเลยนะคะโอเคนะเดี๋ยวเราก็รอแอปปลาของเรานะคะซึ่งพิษทำไหม้ไปแล้วป้าเขื่อนว่าจะสุกไหมคะ
เดี๋ยวสุกแล้ว
อ่ะย่างเลยค่ะคุณป้า
เดี๋ยวสุกแล้ว
นะคะ เดี๋ยวก็สุกแล้วนะคะแล้วก็ไส้กรอกของเราอีก โอ้ตอนนี้ผ้าที่จะตกแล้วคิดว่าจะมืดไหมคะป้าเขื่อนถ้ามันสุกแล้วอะ
ไม่มืดหรอก
เหรอคะ
ไม่มืดหรอกมันค่ำมาได้
<laughs> มันไม่มืดมันค่ำมาได้นะคะเดี๋ยวเรามีไฟหัวเรามีไฟฉายค่ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะแอปปลาดุกเราก็สุกแล้วพร้อมกับผ้าที่ตกอ่ะป้าเขื่อนเปิดสิคะ อยากรู้ว่ามันสุกไหม อุ้ยกลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยอ่ะ ป้าเขื่อนดูสิคะ สุกไหมสุกไหม
ก็สองเจ๊เจ๊กับปิ้งนั่นเดียว
ลุ้นมากเพราะว่าไหม้มาแล้วรอบนึงนะคะเนี่ย
เจ๊กับปิ้งนั่นเดียว
ไม่มันเย็นนี่ง่าย
สุกเนี่ยเห็นไหม
สุกจริงๆด้วย อุ้ยหอมมากเลยค่ะหอมเครื่องแบบสมุนไพรที่คุณย่าตำมาเนาะป้าเขื่อนเนาะ นี่นะคะคือปลาดุก ที่หนูกับป้าเขื่อนไปหามานั่นเองนะคะ
ไม่ว่าสองอันเลย
อุ้ยหาลำบากลำบนมากต้องมากินไกลถึงในสวนลำไยเลยนะคะ <laughs> แสดงปลาดุกตัวนี้นี่มีบุญมากเลยนะคะมากินกลางสวนลำไยกันเลยทีเดียวอ่ะ ป้าเขื่อนชิมค่ะ
ชิมคุณพีชชิมเลย
เอาให้หนูชิมเหรอคะ อ่ะหนูมาชิมให้ดูนะอุ๊ยร้อนมากเลยค่ะ
ไปชิมกันเลย
มาค่ะคุณย่าคะ เรามากินปลาดุกฝีมือคุณย่าแล้วก็ฝีมือหนูป้าเขื่อนที่จับมา นี่ค่ะ
มันนี่ไปโชว์เลยเตือน
ยิ้มเลย
อร่อยอร่อยค่ะ
ยิ้มเลยประกันยิ้มเลย
มะเขือชิม หนูเชื่อป้าเขื่อนละที่ป้าเขื่อนบอก
ว่า
<laughs> จ้ะ แต่ว่าหอม
อืม
หอมใบขมิ้นนะ
อร่อย
หอมใบขมิ้น
อร่อยอร่อย
ค่ะลุงเลื่อนชิมไหมคะอ่ะ ให้ลุงเลื่อนชิมเพราะว่าเขาเป็นคนที่เอาตะแคงมาไม่งั้นมันคงไม่สุกแน่ๆไม่แน่นอนค่ะ
หอมขมิ้นนะ
หอมเนาะลูกบอกว่ามันเป็นใบขมิ้นนั่นก็จะทุกคน
ปิ้งอีก็ได้ลง
เป็นได้พ้องเจ้าลุงเลื่อน
ลำ
ลำนี่
หอม
ย่ามาชิม
เห็นไหมคะ อ่ะย่าคุณย่าชิมฝีมือตัวเองสิคะคุณย่าตำตั้งแต่
เร็วๆฝีมือย่าตำน้ำพริก
บ่ายโมงอะค่ะคิดดู
ตามบ่ายโมงถึง2 โมงว่ะ
<laughs>
นี่จิ้มค่ะ
ตำ1 ชั่วโมงค่ะน้ำพริกนี้อ่ะย่าชิมสิคะ
อืม
เป็นจะได้พ้องเจ้า
น้ำแต่แต่
<laughs> เยี่ยม
เยี่ยมน้ำแต่แต่
โอเคค่ะ
อืม
แล้วก็ได้มากินเอาบรรยากาศนะคะที่กลางสวนของคุณย่านะคะคุณย่าก็อำนวยสถานที่ให้พี่ทุกครั้งก็มารู้สึกว่า อบอุ่นใจทุกครั้งนะคะที่ทุกคนต้อนรับนะคะก็อยากให้เป็นอย่างนี้ไปนานๆนะคะ
ปิ้งให้ก็ได้หลง
ทุกครั้งที่หนูมาอยากให้ทุกคนต้อนรับแบบนี้ไปนานๆวันนี้จะขอปิดคลิปไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ไปนานๆนะคะเดี๋ยว คลิปหน้าเราพาไปทำอะไรดีนะป้าเขื่อน
เดี๋ยวติดตาม
ต้องรอติดตามนะคะเดี๋ยวนี้เป็นนางเอกช่องไปแล้วนะคะเนี่ย <laughs> พี่ FC จำได้ละ
เดี๋ยวไปก่อนจะต้อง เดี๋ยว
โอเคงั้นวันนี้หนูขอปิดคลิปไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปเกิน